เรื่องเด็ดครม.เคาะวันนี้มีอะไรบ้างจะมาสรุปให้ฟังใน 60 วินาทีตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะจบแล้วค่ะมหากาพย์รถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะวันนี้เคาะแล้วผลการเลือกเอกชนและร่างสัญญาร่วมลงทุนนะคะเดินหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มบางขุนนนท์มีนบุรีค่ะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซอฟท์โลนนะคะเงินช่วยเหลือคนตัวเล็กๆผ่านธนาคารต่างๆนะคะมีทั้งหมดรวม9มาตรการด้วยกันค่ะหวยเกษียณนะคะช่วยการออมเงินลุ้นสลากได้ทุกสัปดาห์เลยค่ะเงินที่ซื้อเนี่ยสะสมเป็นบำเหน็จไว้ใช้หลังเกษียณด้วยนะคะปรับลดเงินนำส่งกองทุนนะคะอันนี้ขยายระยะเวลาเป็น1ปีเลยนะคะ แบ่งเบาภาระธนาคารเพื่อให้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ค่ะโครงการประกันข้าวนาปีปีการผลิต67นี้นะคะเกษตรกรรับค่าสินไหมทดแทน 100% ทุกกรณีเลยค่ะเห็นชอบร่างกฎกระทรวงขึ้นทะเบียนตำรับยาเสพติดให้โทษนะคะการขึ้นทะเบียนยาเสพติดต้องมีความปลอดภัยต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 17 กรกฎาคมปี 2567 นะครับผมวันนี้มาอัปเดต 2 เรื่องสำคัญที่น่าสนใจ หลังจากที่นะครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมปี 2567 ที่ผ่านมานะครับ2เรื่องนะครับที่จะมาอัปเดตแล้วก็พูดคุยกันในวันนี้นะครับเรื่องแรกก็จะเป็นในเรื่องของหวยเกษียณลุ้นเงินรางวัลนะครับ1ล้านบาทนะครับนะเดี๋ยวมาดูหลักเกณฑ์กันว่าไอ้หวยเกษียณเนี่ยนะครับผมมันเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรเงื่อนไขที่สำคัญเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ เรื่องที่2นะครับอันนี้ก็เป็นภาคการเกษตรนะครับก็จะมาดูกันนิดหนึ่งสำหรับในเรื่องของไฟเขียวโครงการประกันภัยข้าวนาปี67คุ้มภัยครอบคลุม21ล้านไร่นะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเขาแบ่งเป็น tier 1 tier 2ด้วย การดูแลมีนะครับรายละเอียดแบบไหนซึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ เริ่มจากเรื่องแรกครับสำหรับนะครับเกี่ยวกับหวยเกษียณเนี่ยน่าสนใจเลยเดียวครับหลังจากที่การประชุมครม.มีมติเห็นชอบนะครับในการส่งเสริมการออมทรัพย์ของกองทุนการออมแห่งชาติเพื่อรองรับการเกษียณผ่านโครงการฉลากสะสมทรัพย์เพื่อเงินออมยามเกษียณนั่นเองนะครับที่เรียกว่าหวยเกษียณ โดยสิ่งที่มอบหมายเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็ให้กองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช.ดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมพรบกอช.ในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับการดำเนินโครงการหวยเกษียณต่อไปนะครับ หลักเกณฑ์ของหวยเกษียณเนี่ยก็คือว่าผู้ออมเนี่ยนะครับสามารถซื้อสลากขูดดิจิตอลผ่านแอปกอช.
ใบละ50 บาทนะครับผมนะเดี๋ยวยังไงถ้าเขามีรายละเอียดวิธีการใช้ต่างๆของแอปกอช.ก็จะนำมาแบ่งปันสำหรับท่านที่สนใจแล้วกันนะครับ ซื้อได้สูงสุดครับไม่เกินเดือนละ 3,000 บาทซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมง ออกรางวัลทุกวันศุกร์นะครับเวลา 17.00 น.ฮะนะครับนี่ก็เป็น หลักเกณฑ์ที่ควรทราบทีนี้ รางวัลหวยเกษียณเนี่ย เขาก็จะมีรางวัลที่1นะเป็นจำนวนเงินนะครับ1ล้านบาทมี5รางวัล นะครับรางวัลที่2ครับจำนวน 1,000 บาทมีอยู่ที่ 10,000 รางวัลหากรางวัลออกไม่ครบนะครับทบไปงวดต่อไปไม่ว่าถูกรางวัลนะครับหรือไม่ถูกรางวัลเงินที่ซื้อสลากทุกบาทนะครับจะถูกเก็บไว้ในบัญชีออมของแต่ละบุคคล ผ่านกอช.ครับแล้วก็สามารถนะครับถอนคืนได้ตอนอายุ 60 ปีนะเพื่อการออมทรัพย์รับรองเกษียณนะครับเงินในบัญชีนั้นเนี่ยนะครับยังได้รับผลการตอบแทนจากกองทุนตลอดระยะเวลาก่อนเกษียณผ่านกอช.ครับนี่ฮะเพราะฉะนั้นสรุปนะครับในส่วนของหวยเกษียณเนี่ยนะครับหวยเกษียณก็คือเป็นหวยที่เงินไม่หาย หวยที่ไม่มีวันถูกกินนะครับซื้อมากได้ลุ้นมากได้ออมมากนะครับมีเงินเก็บในยามเกษียณซึ่งให้นิยามอย่างนี้นะครับว่าหวย3เด้งให้ลุ้นล้านได้ออมเงินทุกบาททุกสตางค์ได้ผลตอบแทนการลงทุนด้วยครับนี่ก็เป็นในส่วนของหวยเกษียณนะยังไงก็เดี๋ยวนะครับติดตามหลังจากนี้นะครับว่าจะมีการปรับปรุงแอปพลิเคชันนะครับอย่างไรนะครับผมนะรูปแบบของการซื้อแบบไหนนะครับหรือการเช็คในเรื่องของเงินออมในบัญชีเนี่ยนะต้องทำอย่างไรก็เดี๋ยวว่ากันสำหรับในเรื่องของหวยเกษียณลุ้นเงินรางวัล1ล้านบาทนะครับผมนะที่มีมติครม.ไฟเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเรื่องที่2ครับผมนะอันนี้ก็เป็นภาคการเกษตรซึ่งปัจจุบันนี้เข้าสู่หน้าฝนนะครับผมนะหลายต่อหลายภูมิภาคนะครับก็เกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นเหมือนกัน วันนี้ครับผมนะทางด้านของครม.ไฟเขียวโครงการประกันภัยข้าวนาปี67คุ้มภัยครอบคลุม21ล้านไร่นะครับซึ่งโครงการดังกล่าวครับผมก็เพื่อบรรเทาความเสียหายที่เกิดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติถูกไหมครับให้แก่เกษตรกรและก็เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการความเสี่ยงด้านภัยพิบัติทางธรรมชาติซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้และก็มีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้น สำหรับโครงการประกันข้าวนาปีปีการผลิต 2567 จะให้ความช่วยเหลือเกษตรกรครอบคลุมพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปีจำนวน 21 ล้านไร่ ซึ่งมีการประกันภัยใน 2 ส่วนนะครับได้แก่ภาคพื้นฐาน ซึ่งนะครับภาครัฐบาลให้การอุดหนุนค่าเบี้ยประกันภัยและภาคสมัครใจ ซึ่งให้เกษตรกรซื้อประกันภัยเพิ่มเติม โดยมีรายละเอียดสำคัญดังต่อไปนี้นะครับเราเริ่มจากภาคพื้นฐานที่เรียกว่าเทียร์ 1กรณีเกษตรกรนะครับนะลูกค้าสินเชื่อเพื่อการเพาะปลูกข้าวนาปีธกส.พื้นที่เป้าหมาย 15 ล้านไร่ อัตราเบี้ยประกันภัย 115 บาทต่อไร่วงเล็บไม่รวมนะครับอากรสแตมป์หรือภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยภาครัฐเนี่ยอุดหนุนค่าเบี้ยประกัน 69 บาทต่อไร่ธกส.อุดหนุนค่าเบี้ยประกันภัย 46 บาทต่อไร่นะครับซึ่งปีนี้ในรูปแบบที่แตกต่างจากการดำเนินโครงการที่ผ่านมาก็คือมีพื้นที่กำหนดนะครับเป็นพื้นที่นำร่อง 689 อำเภอทั่วประเทศ เป้าหมาย 5 ล้านไร่ เพื่อจูงใจให้เกษตรกรมีส่วนร่วมในการจ่ายค่าเบี้ยประกันภัย โดยมีนะครับอัตราค่าเบี้ยประกันภัย 70 บาทต่อไร่ ภาครัฐอุดหนุน 65 บาทต่อไร่ และเกษตรกรนะครับร่วมจ่าย 5 บาทต่อไร่ สำหรับพื้นที่เสี่ยงนะครับปานกลางและก็เสี่ยงสูง เป้าหมาย 500,000 ไร่ อัตราเบี้ยประกันภัย 199 และ 218 บาทต่อไร่นะครับ โดยภาครัฐจะอุดหนุนเบี้ยประกันภัยเนี่ย69 บาทต่อไร่ และเกษตรกรจ่ายส่วนที่เหลือเองนะครับส่วนค่าสินไหมทดแทนเทียร์ 1จากภัยธรรมชาติ ซึ่งประกอบไปด้วย 7 ภัยนะมีน้ำท่วม ฝนตกหนักนะครับภัยแล้งนะครับฝนทิ้งช่วงลมพายุพายุไต้ฝุ่น อากาศหนาวน้ำค้างแข็งลูกเห็บไฟไหม้และภัยช้างป่าวงเงินคุ้มครองนะครับอยู่ที่ 1,190 บาทต่อไร่นะแล้วก็ภัยศัตรูพืชหรือโรคระบาด 595 บาทต่อไร่ ภาคสมัครใจ tier 2เนี่ยนะครับเกษตรกรสามารถซื้อประกันภัยเพิ่มเติมนะครับพื้นที่เป้าหมาย 500,000 ไร่ อัตราเบี้ยประกันภัยเสี่ยงนะครับซึ่งเป็นภัยเสี่ยงต่ำ 21 บาทต่อไร่ ภัยเสี่ยงปานกลาง 60 บาทต่อไร่ภัยเสี่ยงสูง 110 บาทต่อไร่ ค่าสินไหมทดแทน tier 2จากภัยธรรมชาติ 7 ภัยธรรมชาติเหมือนกัน วงเงินคุ้มครองครับ 240 บาทต่อไร่ และก็ภัยศัตรูพืชหรือว่าโรคระบาด 120 บาทต่อไร่นะครับทั้งนี้ครับกำหนดวันเริ่มจำหน่ายกรมธรรม์ประกันภัยตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการและกำหนดวันสิ้นสุดการขายกรมธรรม์ในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคเหนือภาคตะวันตกจำนวน 63 จังหวัดสิ้นสุดนะครับผมนะ31 กรกฎาคมปี 2567 สำหรับภาคใต้สิ้นสุดนะครับผม 31 ธันวาคมปี 67 นะครับอันนี้ก็ถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถที่จะติดต่อนะครับในเรื่องของการนะฮะซื้อประกันภัยตรงนี้เพิ่มเติมนะครับระบบประกันภัยเกษตรเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือหนึ่งที่รัฐบาลนำมาใช้ในการบริหารจัดการความเสี่ยงภัยพิบัติ และก็เป็นการต่อยอดนะครับความช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินของภาครัฐ ตามระเบียบกระทรวงการคลัง เพื่อรองรับนะครับต้นทุนในการเพาะปลูกให้กับเกษตรกร เมื่อประสบเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติ และก็ในระยะต่อไปเนี่ยกระทรวงเกษตรจะได้มีการพัฒนาขยายผลไปยังนะครับสินค้าเกษตรอื่นๆ ควบคุมนะครับด้านพืชปศุสัตว์และก็ประมงนะเพื่อสร้างความมั่นใจแล้วก็ความมั่นใจในการประกอบอาชีพให้กับเกษตรกรนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของเลขาธิการสสก.กล่าวนะครับผมภาพประมาณนี้เดี๋ยวไงก็นะครับเป็นในเรื่องของรายละเอียดที่นะครับเกิดขึ้นสำหรับโครงการประกันภัยข้าวนาปี67นะครับผมภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมนำมาพูดคุยอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ